โอเคครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นเกม PUBG Mobile นะครับ ก็หวังว่าเทคนิคที่ผมสอนก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้เทคนิคนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาดูกัน ก็ก่อนอื่นผมจะมาบอกวิธีการวิ่งก่อนครับ สมมุติเวลาเราวิ่งเนี่ย เราจะไม่วิ่งเวลาเราเล่นใช่ไหมเราจะไม่วิ่งอย่างนี้นะครับ แบบ เพราะว่าการที่เราวิ่งเข้าหาศัตรูอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้เราโดนยิงง่ายขึ้น เวลาวิ่งเนี่ยเราต้องวิ่งพยายามหลบซ้ายหลบขวาครับ อ่ะ ถ้าเราวิ่งอย่างเงี้ย เวลาที่ศัตรูยิงเรา มันก็จะยิงยากขึ้นครับผม ก็พยายามไปฝึกกันครับ มอง พอเราวิ่งซ้ายวิ่งขวาแล้วเราก็พยายามหันหน้าจอให้ไวครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เรามองเห็นศัตรูได้เร็วขึ้น โอเคครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็คือเทคนิคการยิงใช่ไหมครับ ก็ก่อนอื่นผมก็จะมาบอกเทคนิคการคุมปืนใช่ไหมครับ ก็เริ่มแรกเนี่ย สมมติถ้าผู้เล่นที่เข้ามาเล่นใหม่ครับ อาจจะยิงระยะไกลไม่ได้ครับ ก็เราก็ฝึกระยะใกล้ก่อน อาอาจจะประมาณนี้ใช่ไหมครับ
Enemies ahead!
สมมติประมาณ ยี่สิบ เมตร แล้วก็ฝึกยิงก่อนครับ พยายามฝึกคุมปืนให้มันนิ่งครับ อ่ะ ระยะนี้ก็ฝึกไปเรื่อยๆครับ พยายามคุมปืนให้มันอยู่ตรงกลางให้มากที่สุดครับ อ่ะ สมมติระยะนี้ เรา ฝึกจนคล่องใช่ไหมครับ
Enemies ahead!
เราก็ถอยออกมาฝึกระยะกลาง อ่ะ ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ก็ฝึกให้มันคุมให้อยู่ครับ ตรงกลาง อ่ะ สมมติเราฝึกระยะนี้คล่องแล้วเราถอยออกมา ระยะไกลครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ อ่ะ สมมติว่าเราฝึกระยะนี้คล่องแล้วใช่ไหมครับ ก็ถ้าเราฝึกระยะนี้ได้ทั้งสามระยะ ก็ถือว่าเรามีพื้นฐานระดับหนึ่งแล้ว ต่อมาก็เป็นเทคนิคการฝึกขึ้นสโคปให้เร็วครับ เพราะการฝึกขึ้นสโคปให้เร็วเนี่ยจะทำให้เราสวนศัตรูได้ไวครับ เวลาจังหวะที่เขาโผล่มาใช่ไหมครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าก็เวลาผมแนะนำก็คือ สมมติว่าศัตรูเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงประตูตัวหนึ่ง ตรงหน้าต่างตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงต้นไม้ตัวหนึ่งครับ ก็ก่อนอื่นเลย สมมติว่าถ้าเกิดเขาศัตรูตัวแรกเขาโผล่มาตรงประตูใช่ไหมครับ แล้วตัวที่สองโผล่มาตรงหน้าต่างครับ แล้วตัวที่สามโผล่มาตรงต้นไม้ ก็ก่อนอื่นสมมติเราเวลาเราจะยิงเขาเนี่ย อ่ะสมมติว่าเรารู้ว่าศัตรูตัวนี้ต้องโผล่มาตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็วิ่งเข้าหาเขาเลยครับ ปุ๊บ พอจังหวะที่เราวิ่งหาเขา เรา free fire ยิงขึ้นไปเลยครับ ถ้าเขาโผล่มาก็คือเขาโดนเสร็จเราแน่ใช่ไหมครับ อ่ะสมมติถ้าเกิดจังหวะที่เรายิงเสร็จปุ๊บ แล้วเขาโผล่มาอีกตัวหนึ่งเนี่ย เราก็จะสวนเขาทันทีเลยครับ ก็เรามาดูกันนะครับ ว่าจะทำไง อ่ะก่อนอื่นเลยใช่ไหมครับ เรา วิ่งเข้าไปยิงเขา ปุ๊บ เรา prefire ยิงไปก่อนเลยครับปุ๊บปุ๊บสมมติเขาถ้าเกิดเขาตายเราก็สวนเขาเขาอีกตัวหนึ่งปุ๊บ แล้วก็ตัวต่อมาก็คือตัวต้นไม้ใช่ไหมครับ ดูกันอีกรอบนึงนะครับ อ่ะเริ่มครับ ปุ๊บอ่ะตาย ตาย ก็พยายามฝึกอย่างนี้ครับฝึกให้มันคล่องครับแบบขึ้น scope ปลด scope ให้เร็ว ครับ ก็ฝึกเรื่อยๆครับจนกว่าจะคล่อง เอาใหม่นะครับ ก็เวลาวิ่งก็โยกซ้ายโยกขวาด้วยครับตามที่ผมบอก เพราะว่าเวลาที่เรายิงเนี่ยมันจะทำให้เขาเขา ยิงเราไม่โดนครับ อีกรอบนึงนะครับ โอเคครับต่อมาก็เทคนิคการยิงระยะประชิดใช่ไหมครับสมมุติว่าศัตรูเขาวิ่งเข้ามาชาร์จเราอย่างเงี้ยเราจะสวนเขายังไงใช่ไหมครับก็เรามาดูกันเลยครับ ก็สมมติจังหวะที่เขาวิ่งเข้ามาชาร์จเราใช่ไหมครับสมมุติว่าถ้าศัตรูเขาวิ่งเข้ามาเข้าหาเราเนี่ยครับ เราพยายามเอาเป้าอะครับเล็งไปที่หัวศัตรูครับแล้วก็ โยกออกไปยิงครับอย่างนี้ครับ เอาสมมติศัตรูเขาวิ่งมาหาเราใช่ไหมเราก็ปาดไปยิงอย่างนี้ครับ พยายามเล็งเข้าหัวศัตรูครับ อ่ะ เทคนิคต่อมาก็คือสมมติว่าถ้า อีกแต่เทคนิคนี้คือใช้บ่อยครับพยายามปาดออกไปยิงครับเราอาจจะไม่ต้องปาดยิงแล้วก็ เพราะว่าการยิงเนี่ยเราอาจจะโยกนั่งลงก็ได้ครับสมมติยิงออกไปปุ๊บเราโยกหลบยิงอย่างนี้ก็ได้ครับ อ่ะ หรือว่าอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้บ่อยก็คือผมจะ ล็อกสัต ปลด scope ลงนะครับสมมติพอเขาวิ่งมาเนี้ยผมจะปาดออกไปยิงปุ๊บปุ๊บแล้วก็หลบเข้ามาครับ เพราะว่าการทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้ศัตรูที่เขาวิ่งมาเขาเขายิงเราไม่โดนครับยิงเราไม่ทัน พอปุ๊บปุ๊บพอเรายิงเราเขาน็อกปุ๊บเราปลด scope ลงแล้วเราก็ออกไปสวนอีกตัวหนึ่ง เพราะโดยส่วนตัวเวลาที่ผมเล่นอ่ะผมจะ รอ scope นี้ปุ๊บแล้วผมยิงตัวแรกน็อกปุ๊บผมผมผมจะเอาปืนอีกปืนหนึ่งสวนออกไปยิงตัวหนึ่งครับ ก็ลองไปฝึกดูครับ อ่ะ ลองดูครับ เวลาเรายิงก็พยายามเล็งเข้าที่หัวศัตรูครับเวลาที่เขาวิ่งมาชาร์จเราเพราะว่าการที่เขาวิ่งมาชาร์จเราเนี่ยศัตรูเสียเปรียบเราแน่นอนครับ ก็ผมมี เอฟ ซี อยู่คนหนึ่งครับเขาเขาขึ้นไปทำข้างบนอะไรก็ไม่รู้ข้างบนครับ โอเคครับก็หวังว่าเทคนิคที่ผมบอกไปนะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับก็หวังว่า จะชอบคลิปนี้กันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับก็ฝากกดติดตามช่อง Top Best Gaming ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ